ข้อความเม้นที่น้องเขาไปเม้นนี่ วันนี้ผมจะเป็น ผู้ให้โนหนึ่งหนึ่งวันนะครับผมน่า โอ้ขึ้นดีนะโอ้เชือกติดว่ะ ดูดิติดลมละ ตอนนี้ผมได้มาถึงไปรษณีย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ผมก็ได้ส่งของให้น้องเขาเป็นที่เรียบร้อยครับก็เดี๋ยวน้องเขาก็น่าจะรอรับครับผม เฮ้อสวัสดีครับพบกับช่องภูแมงงกสตูดิโอ นะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะมาทำการมอบว่าวให้กับน้องคนหนึ่งนะซึ่งน้องคนนี้ได้ติดตามช่องผมก็เป็น FC จากลพบุรีนะครับผมน้องเขาได้นี่ครับตามข้อความเดี๋ยวผมขึ้นข้อความเม้นที่น้องเขาไปเม้นใต้คลิปผมไว้นะนี่ แต่ว่าน้องเขาขอมาผมก็จะต้องจัดให้นะวันนี้ผมจะเป็นผู้ให้โนหนึ่งหนึ่งวันนะครับผมน่า ไม่ได้ให้เงินหรือว่าให้แจกรถแจกอะไรนะให้ว่าวนะ <laughs> เพราะว่าผมเองก็ไม่มีตังค์เหมือนกันนะครับผมมีแต่ว่าวนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปทำว่าวปักเป้าให้น้อง คนนี้กันนะครับผมไปดูกันว่าว่าวปักเป้าที่ผมจะทำให้น้องเขานะครับผมจะออกมาสวยงามแล้วก็จะออกมาโดนใจน้องเขาหรือเปล่านะครับผมโดยผมจะทำการส่งไปให้น้องเขาเลยนะครับผมไม่เก็บเงินอะไรสักบาทเลยนะในค่าส่งอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะส่งไปให้น้องเขากันนะครับผมไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผมไป อุ้ยท่านผู้ชมรกมากเลยครับผมดูของพลุงพลังนะครับผมอย่าไปสนใจนะครับที่สนใจนะครับกูจะเอาอะไรก่อนวะเนี่ยอ๋อมีดนี่ มีดเรามาวางไว้ก่อนแล้วก็ที่สำคัญไม้พายของเราพระเอกของเราเลยอันนี้ผมเลือกไม้บงนะนี่มันเป็นไม้ที่แบบว่าโอ้โหไม่มีตาเลยนะตามันมีแหละแต่ว่าผมถักออกแล้วแล้วก็มันตรงอย่างมากนี่เนื้อผิวอะไรแบบ กิบเลยนะครับผมถ้ามันแห้งนี่นะแต่ว่าอันนี้มันหนุ่มเนาะก็ไม่เป็นไรเอาหนุ่มๆนี่แหละให้น้องเดี๋ยวมันผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวมันก็น่าจะแห้งเองเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนในการ เหลาไม้กันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไป
ธรรมชาติมันโป่งแล้วก็หั่นตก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  ผมบอกไม้รู้หมดเลยว่าผมเอาทางมาสุกผมบอกไม้รู้หมดเลยว่าผมเอาทางมาสุก ผมคนไทยฟัดเพื่อเลยผมปีกดเอาทางได้มาก็จะได้แต่เอา ไก่เอามีก็สุก สุดทางผมคนไทยฟัดเพื่อเลยผมปีกดเอาทางได้มาก็จะได้แต่เอา ไก่มีก็สุก
ตอนนี้นะครับผมได้ทำตัวว่าวให้น้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวว่าวของ ว่าวปักเป้าเลยนะนี่เป็นพระเอกของเราครับต่อไปก็เหลือพระรองครับเป็นหางนะครับผมว่าวปักเป้ามันต้องมีหางนะครับถ้าไม่มีหางมันก็จะเป็นว่าวอีลุ่มนะแต่ว่าวอีลุ่มต้องเน้นตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับผมเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการแปะหางกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะตัดหางนะครับก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ตัดหางเสร็จแล้วก็แปะแปะแปะแล้วก็น่าจะเสร็จแล้วครับแล้วก็เหลือมัดซุงเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป ติดตามตอนที่ว่าวเสร็จกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปท่านผู้ชมตอนนี้ว่าวของเราก็เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยครับนี่นะครับผม เป็นว่าวปักเป้าผู้หญิงนะครับผมสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะนะถ้าเป็นผู้ชายนี่มันจะมีหางด้านข้างเพิ่มความหล่อไปให้อีกนะครับแต่อันนี้เป็นของท่านสุภาพสตรีนะเป็นเด็กผู้หญิงนะครับผมเดี๋ยวก็ตามมีตามเกิดนะครับผมหาง <laughs> ก็จะใส่แบบนี้ซื้อลุยซื้อไล่เนาะแล้วแต่น้องเขานะครับน้องเขาว่าจะเอาหางยังไงเดี๋ยวจะเอาถุงพลาสติกไปให้เพิ่มอีกตอนส่งไปให้เนาะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพี่จะไปลองลมให้ก่อนนะครับถ้าน้องติดตามอยู่นะเดี๋ยวพี่จะไปลองลมให้น้องดูก่อนว่ามันผ่านหรือเปล่านะว่าวตัวนี้เนาะก็ตอนนี้ลมยังไม่มาเลยนะเดี๋ยวจะหาช่วงโอกาสที่ลมมันดีๆแล้วเดี๋ยวจะลองว่าวก่อนที่พี่จะส่งไปให้น้องเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียหมานะครับผม <laughs> ก็คือว่า <laughs> เพื่อเป็นการป้องกันการที่เวลาน้องได้รับว่าวไปเฮ้ยพี่ว่าวมันไม่ขึ้นโอ้พี่ทำว่าวโคตรกากเลยแบบนี้เนาะถ้ามันขึ้นแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะส่งให้นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปปล่อยว่าวกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปท่านผู้ชมตอนนี้ลมมาแล้วเอ้า ปล่อยขึ้นเลยมือเดียว โอ้ขึ้นดีนะโอ้เชือกติดว่ะท่านผู้ชมโอ้มันจะขึ้นแล้ว โอ้ขึ้นอย่างดีอะ ดูดิติดลมแล้ว โอ้น้องเล่นสบายเลยนะครับ ถ้าน้องเล่นไม่เป็นก็คือจบแล้ว <laughs> คือจบแล้วนะ อันนี้พี่ทำแบบไล่เบาให้น้องนะ ดูดิขึ้นโคตรดีอ่ะ พี่จะไม่ปล่อยสูงนะพี่จะลองลมเฉยๆว่ามันผ่านหรือยังมันขึ้นง่ายตัวนี้ เล่นลมได้อ่ะจะเล่นประมาณเท่านี้แหละ นี่ แต่ถ้าน้องอยากให้มันอยู่นิ่งเลยน้องต้องปล่อยสูงกว่านี้แต่นี่พี่ปล่อยต่ำๆให้น้อง ดูว่ามันขึ้นง่าย ลมมันไม่ค่อยมีด้วยมันขึ้นแล้วนะ ตอนนี้พี่ปล่อยมันลงละ เพราะว่าลม <laughs> หายแล้ว นี่ โอ้สุดยอดเลยนะนี่ พอแล้วครับผมไม่อยากจะปล่อยให้มันสูงไปมากกว่านี้เพราะว่าหลายครั้งที่ผมปล่อยสูงนะบ้านผมนี่มันมีอาถรรพ์ครับคือว่าถ้าปล่อยสูงเมื่อไหร่เนี่ยว่าวมันจะไปค้างบนต้นไม้ทุกทีนะครับผมแล้วก็จะเสียว่าวไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะพี่น่าจะได้ออกไปส่งให้น้องแต่ว่าวันนี้น่าจะไม่ทันเนาะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเย็นละ ก็เวลาประมาณ 16 นาฬิกาแล้วนะครับผมหรือว่า 4 โมงเย็นแล้วนะก็เคอรี่เคอแร่เคออะไรก็ปิดแล้วนะครับผมไปรษณีย์ก็ปิดละ นี่เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จะทำการจัดส่งให้นะโอเค ครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมจะทำการห่อว่าวเพื่อจะเอาไปส่งให้น้องแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะทำการห่อแพ็คนะครับเป็นอย่างดีนะแล้วก็จะ ทำการนะครับแกะตัวโครงนี้ออกนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแพ็คแบบสำเร็จรูปเนี่ยน่าจะไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเปลืองพื้นที่แล้วก็เปลืองค่าส่งค่าจัดส่งอะไรด้วยแล้วก็กลัวมันหักด้วยเนาะเราจะทำการแยกส่วนประกอบออกนะผมได้บอกน้องแล้วว่าพี่เดี๋ยวพี่จะแยกส่วนประกอบออกนะแล้วก็น้องก็ไปแปะไปประกอบคนเดียวน้องก็บอกว่าได้โอเคก็ครับตามนี้เลยนะครับผมก็จะทำการ แพ็คของกันเลยนะครับเพื่อจะได้รีบเร่งเอาไปส่งให้น้องนะครับเพื่อจะให้น้องได้เล่นกันนะครับผมนี่เนาะก็ว่าวปักเป้าของผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำการแพ็คกันเลยดีกว่าครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไป
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show.
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้มาถึงไปรษณีย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปส่งด้านในแต่ว่าไม่ขอถ่ายให้นะเดี๋ยวจะถ่ายสลิปให้ดูแล้วกันโอเคตอนนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปแล้วนะครับผมไปโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ส่งของให้น้องเขาเป็นที่เรียบร้อยครับก็เดี๋ยวน้องเขาก็น่าจะรอรับครับผมแต่สำหรับผมก็ต้องกลับบ้านละตอนนี้
Something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know.